น้ำหนาวนานมาแล้วจ้าอย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะคะดิค่ะน้องๆวันนี้พี่น้ำหนาวจะมาเล่านิทานเรื่องปิงโกะเมอยรีเปน็นให้ฟังค่ะลูกตื่นหรือยังจ้าลูกกำลังแต่งตัวอยู่ค่ะแม่ถ้าอย่างงาั้นเรียกพ่อมาทานข้าว รถน้ำต้นไม้รถน้ำต้นไม้สนุกจังเลยคุณพ่อครับคุณพ่อคะว่าไงจ้าลูกคือผมจะเรียกพ่อมาทานข้าวครับได้เลยครับน้องปิงโกพ่อครับวันนี้ผมอยากรีปีนโนค,ครับพ่อเอาไปที่โรงเรียนสอนเปียโนกัน เดี๋ยวพ่อรู้ว่าค่าใช้จ่ายแพงหรือเปล่าคือผมไม่อยากเลยนเปียโนครับผมคือผมไม่อยากเลยนเปียโนครับผมอยากเรียนร้องเพลงมากกว่าคุณพ่อจะอยากให้เรียนเปียโนก็ได้คุณพ่อฝากมิงโกโ้เลยไหมดีไหมดีไหมแล้วแต่คุณเลยจะคุณจะเข้ามานอกข้างเลยดี ฝากไว้เลยค่ะเดี๋ยวหนูมีธุระต้องทํามามาบิงโกมาบิงโกเป็นอะไรทำไมหนูรู้หน้าพิซีดคือผมไม่อยากเรียนเปโน,โนค,ครับผมอยากเรียนร้องเพลงมากกว่าพ่อชอบบังคับให้เรียนบิงโกไม่ต้องเกงนะโอผมพร้อมแล้วครับว 2, นทูทวีโฟแอมแการด้ c ิบิดคอรดินเด,ด,าาด,าาดมิดเดิ้ลไลอีสเมด ตลอดอีสลี่ดอนอายดอนนัวจูโก้อายแค่โดนแอนทายแอนได้ด k นดูวายโอ้พอมากเลยแบบนี้ไม่ต้องเลยนะครับปีโนร้องเพลงหเหมือนเดิมเลยนะครับครับคุณครูแม่คะครูมีเรื่องจะแจ้งคะ่ะอ้าวเรื่องอะไรคะปงโกเขาร้องเพลงเก่งอยากให้แม่สนับสนุน บิงโกร้องเพลงให้คุณครูฟังมาหรอจ๊ะไม่เคยลอ,อยครับแต่พอมากเลยบิงโกเดี๋ยวแม่จะทากับข้าวอร่อยอร่อยให้ทานกับข้าวอร่อยอร่อยหรอครับใช่เลยครับคุณครับคือลดได้เลยบิงโกเดี๋ยวแม่จะสนับสนุนล,ล่าหนูเต็มที่เลยจะแย่ดีจังเลย